อยากรู้ไหมครับว่าคอนกรีตpumpเนี่ยเขาทำงานกันยังไงสำหรับคอนกรีตpumpนะครับนิยมใช้เทคอนกรีตนะครับสำหรับ งานคอนกรีตเทที่ไม่สามารถเทได้ปกตินะฮะนิยมใช้สำหรับงานอาคารสูงหรือว่างานที่เข้าพื้นที่ยากนะครับโดยเครื่องจักรนะครับที่ใช้ก็คือบูมปั๊มเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรครับจะประกอบด้วย ตัวรถนะครับ ปั๊ม ท่อส่ง แล้วก็แขนนะครับแขนที่ใช้ส่งนะครับจะมีอยู่ ยี่สิบ นะครับถึง สี่สิบ เมตรแล้วแต่พื้นที่นะครับเราสามารถ เลือกขนาดของแขนได้ เรามาดูวิธีการทำงานของบูมปั๊มกันนะครับเริ่มจากรถ Ready Mix เนี่ย จะเทคอนกรีตลงในถัง ระบบการทำงานนะครับของการปั๊มคอนกรีตจะมีกระบอกไฮดรอลิกสองกระบอก จะทำการ ดูดเนื้อคอนกรีตเข้ามาในกระบอกเหมือนเข็มฉีดยา จากนั้นนะครับกระบอกไฮดรอลิกจะอัดเนื้อคอนกรีตเข้าไปในท่อส่งในขณะที่อีกกระบอกก็ดูดคอนกรีตเข้ามาไว้แล้ว และก็เตรียมที่จะอัดเนื้อคอนกรีตเข้าไปในท่อส่งซึ่งจะมีอุปกรณ์ควบคุมคอนกรีตเข้าไปในท่อส่ง สลับไปสลับมาตามจังหวะการอัดของตัวปั๊มสำหรับสิ่งที่ต้องคุมนะครับก็คืออัตราส่วนผสมของคอนกรีตเนี่ยจะต้องมีความข้นเหลวที่พอเหมาะโดยค่า slump test นะครับอยู่ระหว่าง สามถึงห้า นิ้ว ค่า slump น้อยนะครับก็คือต่ำกว่าสามเนี่ยเนื้อคอนกรีตจะข้นมากนะครับทำให้การปั๊มเนี่ยต้องใช้แรงดันเยอะ ถ้าเกิดว่าค่า slump มากกว่าห้านิ้ว มันจะเหลวนะครับทำให้เกิดการแยกตัวนะครับระหว่าง cement paste และก็คือปูนบวกน้ำกับหินกระทรายนะครับทำให้เนื้อคอนกรีตเนี่ยไม่สมบูรณ์ และอีกอย่างนึงครับตัวหินนะครับขนาดโตสุดเนี่ยไม่ควรเกินสามส่วนสี่นิ้วใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ